สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ทีมเลสเตอร์สามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วยการบุกไปชนะทีมเปรสตัน3-0 ทำให้ตอนนี้ทีมเลสเตอร์มีอยู่ 97 แต้มจากการลงเล่น 45 นัดนำห่างทีมลีดยูไนเต็ดทีมอันดับ 2-7 แต้มและลงเล่นเท่ากัน และนำห่างทีมอิปสวิชทีมอันดับ 3-7 แต้มเช่นกันแต่แข่งมากกว่า 1 นัด และถึงแม้ทีมอิปสวิชจะชนะในนัดตกค้างที่เหลือได้ พวกเขาก็ทำคะแนนไล่ตามทีมเลสเตอร์ไม่ทันแล้วส่วนรายการที่น่าสนใจอีกหนึ่งรายการก็คือฟุตบอลลาลิกาสเปน เมื่อวานนี้ทีมบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะทีมบาเลนเซีย 4-2 แซงทีมคิโรนาขึ้นไปเป็นทีมอันดับ 2 ได้สำเร็จซึ่งฟุตบอลรายการซูเปอร์โกปาหรือเปรียบได้กับฟุตบอลแชริตี้ชิลด์ของประเทศอังกฤษเขาจะนำเอาแชมป์และรองแชมป์ฟุตบอลลาลิกาสเปนและนำเอาแชมป์และรองแชมป์ของฟุตบอลถ้วยโกปาเดเร่มาแข่งกันดังนั้นทีมอันดับ 2 ของลีกลาลิกาสเปนก็มีความสำคัญเช่นกันฟุตบอลอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจ ก็น่าจะเป็นฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสทีมโอแซจ่าฝูงบุกไปชนะทีมเดินแก๊กได้ถึง3-1 ทำให้ทีมโอแซทำแต้มหนีห่างทีมแซงเอเตียนถึง 4 คะแนนแล้วส่วนทีมเดินแก๊กยังอยู่ในอันดับที่ 16 มีคะแนนนำห่างทีมซัวทีมในอันดับ 17 ซึ่งเป็นอันดับตกชั้นแค่ 3 คะแนนเท่านั้นแต่ก็ยังเหลืออีก 3 นัดก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไปส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันก่อนดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มข่าวกันที่ทีมอาร์เซนอลกันก่อนฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่าสโมสรอาร์เซนอลได้ให้ความสนใจในตัวของยูซุฟโฟฟาน่านักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสอายุ 25 ปีของทีมโมนาโกทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากทีมอาร์เซนอลที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วยังมีทีมชั้นนำอีกหลายๆทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นกันแต่ทีมทั้งหมดที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ยังไม่ได้มีการเข้าไปเจรจากับตัวนักเตะอย่างเป็นรูปธรรมเลยสักทีมเดียวเพราะว่านักเตะต้องการมีสมาธิโฟกัสไปช่วยทีมต้นสังกัดลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกเมื่อจบฤดูกาลนี้แล้วถึงค่อยมีการพูดคุยเจรจากันอีกที ส่วนทีมปืนใหญ่นอกจากที่จะสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่าพวกเขายังให้ความสนใจในตัวของดักลาส หลุยส์มิดฟิลด์ของทีมแอสตันวิลล่าและมาติน ซูบิเมนดี้นักเตะมิดฟิลด์ของทีมราอันโซซิดาด้วย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool เป็นข่าวอัปเดตของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมหงแดงคนใหม่ ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า ทั้งทีม liverpool และทีมเฟเยนูร์ดได้มีการลงนามในเอกสารทั้งหมดสำหรับอาร์เนอร์สล็อตเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือแค่การออกแถลงการประกาศอย่างเป็นทางการก็เท่านั้นเอง คาดการณ์กันว่าจะมีการออกแถลงการภายในสัปดาห์นี้ และอีกหนึ่งข่าวของทีมหงแดง สื่อเดอะเทเลกราฟสื่อจากประเทศฮอลแลนด์เขาได้รายงานว่า ลุชเรลเกียทริดานักเตะกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ อายุ 23 ปีของทีมเฟเยนูร์ดนักเตะกองหลังตัวหลักของทีมเฟเยนูร์ดในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเขามีความต้องการที่จะย้ายเข้ามาร่วมทีมหงแดง โดยในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในนัดที่ทีมหงแดงบุกไปเสมอทีมขุนค้อน2-2 เกียร์ซุยดาได้เข้ามาชมเกมในนัดนี้ด้วย ทั้งนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทีมบาร์เซโลนาและทีมอาร์เบไลซิกได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ และในตอนนั้นทางทีมไลซิกได้มีการยื่นข้อเสนอซื้อ 30 ล้านยูโรให้กับทีมเฟเยนูร์ดแล้วด้วย แต่ในตอนนั้นทีมเฟเยนูร์ดไม่อยากขายนักเตะรายนี้ให้ออกจากทีมไป ส่วนในตอนนี้ ถ้าทีมหงแดงสนใจยื่นข้อเสนอเข้าไปให้ทีมเฟเยนูร์ดได้พิจารณา พวกเขาอาจจะตัดสินใจขายนักเตะรายนี้ก็เป็นไปได้ เพราะนักเตะรายนี้เหลือสัญญาอยู่กับทีมเฟเยนูร์ดอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited เจมส์ ดรักเกอร์ผู้สื่อข่าวสายปีศาจแดงของสื่อเทเลกราฟเขาได้รายงานข่าวสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะของทีม ซึ่งเป็นรายงานที่ยาวมากๆ ผมจึงขอสรุปย่อๆนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ของนักเตะขาออกกันก่อน เจมส์ ดรักเกอร์เขาได้รายงานว่า จากการที่ในฤดูกาลนี้ทีมปีศาจแดง ไม่สามารถทำอันดับไปเล่นรายการแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ทำให้ทีมต้องสูญเสียรายได้ไปจำนวนหนึ่ง ประกอบกับกฎการเงินแบบใหม่ที่ทางพรีเมียร์ลีกจะนำมาใช้ในอีก2ฤดูกาลข้างหน้านี้ทำให้ทีมปีศาจแดงต้องปรับสมดุลทางการเงิน เพื่อรองรับกฎการเงินแบบใหม่นี้ ด้วยการพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอเพื่อขายนักเตะชุดใหญ่หลายๆคนให้ออกจากทีม รวมไปถึงมาร์คัส แรชฟอร์ดนักเตะกองหน้าด้วย แต่ทีมปีศาจแดงไม่ยอมที่จะปล่อยตัวนักเตะดาวรุ่ง หรือนักเตะที่คิดว่าอยู่ในแผนการทำทีมในระยะยาวให้ออกจากทีม โดยเฉพาะ3นักเตะที่เรียกว่าห้ามขายเด็ดขาด นั่นก็คือคอบบี้เมนูนักเตะมิดฟิลด์ดาวรุ่ง อเลฮานโด กานาโชนักเตะตำแหน่งปีก และรัสมุดฮอยลุนนักเตะกองหน้า ส่วนในรายของมาร์คัส แรชฟอร์ดนักเตะกองหน้าของทีม จริงๆ แล้วทีมปีศาจแดงอยากที่จะต้องการเก็บตัวนักเตะรายนี้ไว้ เผื่อว่านักเตะจะสามารถเค้นฟอร์มเก่งกลับมาได้ แต่ถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามา หรือถ้านักเตะอยากที่จะย้ายทีมเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ ทีมปีศาจแดงก็พร้อมที่จะพิจารณาขายนักเตะรายนี้ให้ออกจากทีม แต่ปัญหาของการที่จะปล่อยแรชฟอร์ดให้ออกจากทีมคือ ทีมปีศาจแดงเพิ่งขยายสัญญานักเตะรายนี้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และมีการเพิ่มค่าเหนื่อยเป็น 125,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยทำให้ยากที่จะหาทีมที่จะพอจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้ของนักเตะได้ ส่วนในรายของซานโช เจมส์ ดรักเกอร์ได้บอกว่า ทีมปีศาจแดงต้องการหาทีมที่จะมาซื้อตัวนักเตะอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นทีมดอร์ทมุนด์หรือจะเป็นทีมอื่นๆก็ตาม ในส่วนของแอนโทนีนั้น ปัญหาของการขายนักเตะรายนี้ให้ออกจากทีมก็คือ ทีม manchesterunited ได้ซื้อนักเตะรายนี้มาในราคาที่แพงมาก เพราะฉะนั้นการที่จะขายนักเตะรายนี้ให้ออกจากทีม โดยไม่ขาดทุนตามกฎ PSR ก็ต้องขายในราคาที่สูงด้วยเช่นกัน ซึ่งจากการคำนวณค่าตัดจำหน่ายตามกฎ PSR แล้ว ทีมปีศาจแดงจะต้องขายนักเตะรายนี้ให้ได้อย่างน้อย 50-51 ล้านปอนด์ถึงจะไม่ขาดทุนตามกฎ PSR ซึ่งก็คงยากที่จะหาทีมใดมาซื้อในราคานี้ และถ้าหากขายได้ในราคาที่ต่ำกว่านี้ ทีมปีศาจแดงก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นในการทำผิดกฎ PSR แบบเดิม ซึ่งจะใช้กฎเดิมนี้ในฤดูกาลหน้าเป็นฤดูกาลสุดท้ายก่อนที่จะมีการใช้กฎใหม่ในอีก 2 ฤดูกาลข้างหน้า ส่วนในกรณีของเมสันกรีนวูดนักเตะกองหน้า นักเตะที่ตอนนี้ถูกปล่อยไปให้ทีมจากสเปนยืมตัวไปใช้งาน เจมส์ ดรักเกอร์ได้บอกว่า ทีมปีศาจแดงมีแนวโน้มว่าจะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ให้ออกจากทีมอย่างถาวร และมีการคาดการณ์กันว่าค่าตัวของนักเตะรายนี้จะอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ และเจมส์ ดรักเกอร์ยังได้บอกอีกว่า ในส่วนของวาบิซาก้านักเตะแบ็คขวา วิกตอร์ ลินเดเลิฟนักเตะกองหลัง คริสเตียน อีริกเซนนักเตะมิดฟิลด์ คาเซมิโร่นักเตะมิดฟิลด์ และดอนนี่ ฟานเดอร์เบกนักเตะมิดฟิลด์ นักเตะเหล่านี้เป็นนักเตะที่อยู่ในกลุ่มที่จะมีโอกาสขายด้วยเช่นกัน โอเคเรามาดูฝั่งนักเตะขาเข้ากันบ้าง เจมส์ ดรักเกอร์ได้บอกไว้ว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมปีศาจแดงต้องการนักเตะกองหลัง1คน นักเตะแบ็กซ้าย1คน นักเตะมิดฟิลด์1คน และนักเตะกองหน้าอีก1คน ช่อง HD Channel ของเรามองว่า ถ้าทีมปีศาจแดงต้องการขายนักเตะมากมายขนาดนี้ พวกเขาคงต้องใช้หลายตลาดเลยทีเดียว ในการขายนักเตะเหล่านี้ได้หมดทุกคน เพราะช่วงนี้ทีมปีศาจแดงอยู่ในช่วงขาลง นักเตะหลายคนของพวกเขาไม่น่าขายได้ราคาดีมากนัก หรืออาจจะขายไม่ได้เลย และถ้านักเตะขายได้ไม่ได้ราคา ทีมปีศาจแดงก็คงไม่อยากที่จะขายออกไป เพราะถ้าพวกเขาขายนักเตะในตำแหน่งใดออกไป พวกเขาก็ต้องซื้อนักเตะในตำแหน่งนั้นมาเพิ่ม ซึ่งพวกเขาไม่น่าจะได้ซื้อนักเตะที่จะมาแทนในราคาที่ถูกๆแน่นอน แล้วถ้าพวกเขาขายนักเตะได้ในราคาถูกๆ แต่ต้องซื้อนักเตะมาแทนในราคาแพงๆแล้ว พวกเขาก็จะเสี่ยงถูกกฎการเงินเล่นงานได้ ดังนั้นพวกเขาคงต้องเก็บนักเตะไว้กับทีมต่อไปเรื่อยๆ หรือจะปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัว แล้วหวังว่านักเตะเหล่านั้นจะกลับมามีฟอร์มที่ดีขึ้น จนสามารถขายนักเตะรายนั้นได้ในราคาที่ไม่ขาดทุนมากนัก เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ